ครับ ตอนนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาดูชม เหรียญหลวงพ่อแก้วเวลากลางคืนนะครับผม จะเป็นการ เปลี่ยนสีเป็นยังไงบ้างครับ ความสวยจะเป็นยังไงบ้างเหรียญเก่านะครับผม เหรียญสมัยรุ่นเก่านะครับเหรียญหงเชื่อมนะครับเหรียญ นี้ จะมีความ สวยสดงดงามนะครับผม ความคมของของของเหรียญนะครับผม จะสวยมากเลยครับดูเวลากลางคืนเหรียญเก่านะครับผม สวยสดงดงาม ข้างบนจะเขียนว่าอุอากาสะ เป็นคาถาหัวใจเศรษฐีของ พระพุทธเจ้านะครับผม ดูข้างหน้าความคมความชัดเจนนะครับผม ดูดูดูด้านหลังครับผม แล้วเรามาดูด้านหลัง ดูภาพ นี่ครับผมความสวยสดงดงาม จะมีขึ้นแบบว่า คล้ายๆกับเนื้อผงนะครับผมคล้ายๆกับ ที่ลงในหนังสือคล้ายๆปิดตาแบบ เนื้อ เนื้อเนื้อกะลาเนื้ออะไร เป็นเป็นเหรียญนึงก็จะเป็นเนื้อเนื้อเดียวกันนะครับผมคล้ายกัน จะออกความสวยสดงดงามแบบ คล้ายๆกันนะครับผม เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับนี่ เป็นเหรียญที่หายากมากครับเหรียญนี้ ครับ มีไว้บูชารักษาตัวเอง คุ้ม อยู่รอดปลอดภัยนะครับผม คาถาปลุกเสกท่านก็ ตั้งนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปรามิตาติงสะอิติสัพพยามัคคตาอิติมนุสสปันโนอิติปิโสจะเต นะโมโมอิทิเจตะโจทหังคหาหิหิหิ ให้ท่องอยู่ในใจนะครับผมคาถาบูชาหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์หลวง ปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับผม ดูเวลากลางคืนความสวยสดงดงามของเหรียญที่แบบว่า หายากไม่ค่อยไม่มีลงในหนังสือนะครับผม ไม่มีลงใน ไม่ไม่ไม่มีลงไปเซิร์ชดูได้เลยครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม มีติมีลงแต่หนึ่งเก้าแต่ไม่ใช่ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับผม ถ้าถ้าห่วงเชื่อมแบบนี้นะ จะไม่มีลงนะครับผม หายากมากเลยเหรียญรุ่นนี้ อยู่กับ เป็นเหรียญได้มาจากคุณลุงนะครับเหรียญรุ่นนี้ คนธรรมดาไม่มีโอกาสได้นะครับผม ได้ได้กับ หลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นนี้ ต้องรักษาไว้นะครับผม ครับนี่ก็ถ่ายให้ดูกลางคืนนะครับผมครับขอบคุณครับผม ครับกดติดตามกด แชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ